เฮีย เฮียเป็นไร
วันนี้ที่กองเขาพูดถึงที่บ้านเราด้วย แม่ง ไม่มีสมาธิแสดงเลยอะ
แม่ง เครียดชิบหาย
ใจเย็นมึง เหม็นไหมเนี่ย รักแร้กูเปียกหมดแล้ว
เฮีย เฮีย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 ร้องก่อน
น้อยเอ้ย
ถ้าเฮียไม่หยุดอ่ะ ผมแก้วเลย
ออกไป ออกไป
ไอ้ต่อมึงหยุดร้องเถอะ
ออกไป
แม่งก็ทับเราตายนะเว้ย
ช่วงนี้ผมทำงานทุกวันเลยอะ ฝากเฮียอี้กับเฮียเอิญดูแลม้าด้วยนะ
ดูแลม้าดูแลมืออะไร ตัวกูเองดูแลไม่ได้เลย
เออกูด้วย
พูดเล่น เรื่องม้ากูดูแลเอง ตั้งใจทำงาน
เฮีย ลองฝันก่อนนะ
มึงว่าไง
ยิ่งหลับกันอย่างไวเลย
มึงหลับเร็วสัส
ดีเหมือนกันนะ ที่แอร์ห้องผมเสีย ผมชอบนะ เวลาที่เราสี่คนนอนด้วยกันอะ เหมือนตอนเด็กเลย
มึงนอนเถอะ พรุ่งนี้ต้องทำอะไรอีกเยอะ รักนะ เอาหัวมาที